สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตมณี คุณชื่น ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลนามน กองสวัสดิการสังคมมีภารกิจในงานด้านการพัฒนาชุมชน และงานด้านสังคมสงเคราะห์ ซึ่งจะดูแลในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต เด็กสตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยเอดส์และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ เทศบาลตำบลนามนได้มีการจ้างงานคนพิการ ปฏิบัติงานที่กองสวัสดิการสังคมจำนวน1ราย คือนางสาว Pariya Fainayang ซึ่งได้มอบหมายภารกิจในการรับผิดชอบงานศูนย์บริการคนพิการทั่วไปเทศบาลตำบลนามน ทำหน้าที่ในการประสานงานและอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการ เช่น การทำบัตรคนพิการ การกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพสำหรับคนพิการ การยืมใช้กายอุปกรณ์ รวมถึงการฝึกอาชีพ และการเขียนโครงการเพื่อขอรับงบประมาณในการขับเคลื่อนงานของศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ซึ่งได้มอบหมายงานให้ปฏิบัติงาน ภายใต้โครงการการพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานราก เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และการเลื่อนชั้นทางสังคมของครัวเรือนยากจนจังหวัดกาฬสินธุ์ เทศบาลตำบลนามนมีแนวทางในการพัฒนาคนพิการในเรื่องของการอบรมให้ความรู้ในเรื่องสิทธิประโยชน์ของคนพิการ การอบรมการฝึกอาชีพ และการแต่งตั้งคนพิการให้เป็นคณะกรรมการและคณะทำงานร่วมกับเทศบาลตำบลนามน รวมถึงหมู่บ้านที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลนามนทั้ง 11 หมู่บ้าน รวมทั้งกองทุนและชมรมต่างๆ ที่สังกัดเทศบาลตำบลนามน ภายหลังจากมีการจ้างงานคนพิการมาช่วยงานในหน่วยงาน ทำให้จำนวนบุคลากรของหน่วยงานมีเพิ่มมากขึ้น สามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้อย่างครอบคลุมยิ่งขึ้น และการขับเคลื่อนงานของศูนย์บริการคนพิการทั่วไป มีการขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง สามารถบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม เทศบาลตำบลนามนขอขอบคุณทางบริษัทที่ได้มีการจ้างงานคนพิการให้มาช่วยเหลืองานในหน่วยงานของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทศบาลตำบลนามนจะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านในการจ้างงานคนพิการต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pariya Fainayang ความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายค่ะ ตำแหน่งงานก็คือเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ดิฉันจะมาเล่าชีวิตก่อน ได้รับการจ้างงานนี้นะคะ คือก่อนที่ดิฉันจะได้เข้ามารับการทำงานนี้ ดิฉันได้ไปรับจ้างขายของที่ร้านขายของนะคะ เป็นร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ ร้านถ่ายเอกสาร ร้านปริ้นเอกสารพิมพ์การ์ดค่ะ ซึ่งเงินเดือนตอนนั้นอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทนะคะ ซึ่งนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน การเลี้ยงชีพ ดำรงชีพนะคะ แต่เนื่องจากว่าเงินไม่พอใช้นะคะ จึงทำให้เกิดมีหนี้สิน หลังจากได้รับการจ้างงานนี้นะคะ เงินเดือนสูงขึ้นนะคะ คุณภาพชีวิตของดิฉันก็ดีขึ้น และเงินเดือนตอนแรกเงินเดือนประมาณ 9,000 กว่าบาทค่ะ ปัจจุบันเงินเดือน 10,000 บาทค่ะ 10,037 บาทค่ะ ก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ ทำให้มี รายได้และก็ใช้หนี้เพิ่มใช้หนี้ ส่วนที่ยังมีอยู่นะคะ ก็ใช้หนี้ไปเรื่อยๆจนเกือบจะครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็นำมาใช้จ่ายในครอบครัว ดำรงชีพเลี้ยงคนในครอบครัวได้ค่ะ หลังจากได้รับการจ้างงานนี้นะคะ ชีวิตด้านการงานก็คือ การเข้าสังคม การทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ดิฉันก็สามารถทำงานกับเพื่อนร่วมงาน เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีค่ะ สามารถทำงานได้และเป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะคะ การเข้าสังคมดิฉันก็เป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ ทำงานร่วมกับชุมชนได้ นะคะ แล้วก็มีไปฝึกอบรมกับทางหน่วยงานบ้างนะคะ เป็นการหน่วยงานส่ง ไปโครงการอบรม ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็ด้านสุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพของดิฉันตั้งแต่เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะ สุขภาพของดิฉันก็ดีขึ้นค่ะ ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดื่มน้ำเพียงพอ พักผ่อนเพียงพอค่ะ สุขภาพก็ดีขึ้นจากเดิมค่ะ ด้านคุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานนะคะ คือการมีรายได้เพื่อเลี้ยงชีพ การพัฒนาทักษะและความรู้ การสร้างความสัมพันธ์ การสร้างคุณค่าให้กับสังคมนะคะ และการเติบโตในหน้าที่การงาน นอกจากนี้การทำงานยังช่วยให้เราได้เรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงการได้พบปะผู้คนที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทสยามอินเตอร์ล็อกเทคจำกัดนะคะ ที่ได้ จ้างงานคนพิการนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้คนพิการมีเงินมีรายได้เพื่อเลี้ยงชีพและเลี้ยงครอบครัว ขอบคุณค่ะ